สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ วันนี้แม่โอ๋จะมาทำไข่เจียวพิซซ่านะคะ หรือพิซซ่าไม่ใช้แป้งเนาะอ่ะนี่นะก็หน้าตาลักษณะมาประมาณนี้นะคะ เป็นอาหารเช้าได้นะคะ ง่ายๆเลยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้แม่โอ๋ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ในคลิปใช้เบอร์ศูนย์จะใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้นะคะ ไม่แตกต่างมากเนาะตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะนี่นะใช้ส้อมนั่นแหละตีตีเหมือนไข่เจียวเราเลยเนาะอ่ะแล้วพอตีไข่เสร็จเรามาตั้งกระทะนะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะนี่อ่ะพอใส่ลงไปเสร็จรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะแล้วเราจะใส่ฟักทองนะคะอันนี้เป็นฟักทองยังไม่ได้ต้มนะแม่โอ๋สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะคะใครจะเปลี่ยนจากฟักทองเป็นอ่ามันฝรั่งเป็นหอมหัวใหญ่หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนะคะเป็นแตงก็ได้แล้วแต่นะอันนี้เอาเอาที่ตัวเองชอบนะคะผัดให้สุกนะคะแม่โอ๋จะเอาเกรียมนิดนึงเพื่อความหอมนะคะอ่าข้างล่างให้เกรียมนิดนึงนะคะพอได้ที่แล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะใส่นี่นะอ่าต้นหอมลงในไข่เจียวนะคะไข่ที่เราตีไว้เมื่อกี้เนาะอ่ะนี่นะใส่นิดนึงเพิ่มความหอมนะคะใครจะใส่เป็นออริกาโน่ก็ได้นะอาจจะได้มีกลิ่นของพิซซ่านะคะเทใส่ลงไปในฟักทองของเรานะคะอ่ะก็เจียวไปจนกว่าไข่ของเราเริ่มสุกนะคะเริ่มสุกประมาณนี้นะคะแม่โอ๋ก็จะใส่เกลือป่นนะเกลือป่นใส่นิดหน่อยนะคะพอพอหยิบมือนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะอันนี้เป็นพริกไทยดำนะคะใครจะใส่เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะแก้เลี่ยนนิดนึงนะพอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะพลิกด้านเขานะคะอ่ะก็ถ้าเกิดหน้าไข่มันยังเหลือเยอะนะเราก็แซะให้เขาไปอยู่ข้างล่างนิดนึงก็ได้นะคะไม่ต้องซีเรียสเนาะนะพอเราได้ที่แล้วนะไข่ของเราเริ่มเซตตัวนะคะเซตตัวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่โอจะไปใส่จานนะคะเพื่อที่เราจะได้พลิกง่ายๆนะคะการจะเอาใส่จานก็นี่นะดึงลงอย่างนี้นะเขย่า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 นะอ่านี่ใช้มือดึงออกมานิดหน่อยนะคะไม่ยากนะคะนี่โอเคนะคะแล้วก็เราก็พลิกจานนะคะพลิกด้านจานคว่ำลงไปในอ่ากระทะของเราแบบนี้นะคะนี่ก็ออกมาประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็แต่งหน้าเลยนะคะเราจะจุดไฟอ่อนนะตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะแม่โอ๋ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปใครจะใส่มายองเนสลงไปด้วยก็ได้นะคะเพิ่มความอร่อยอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยไส้กรอกสไลด์บางๆนะอ่าของพวกนี้เราก็เอาไปทำให้ อุ่นก่อนนะ แล้วค่อยมาทำนะคะ แล้วก็นึ่งหรือลวกหรือต้มแล้วแต่ใครเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นโบโลญานะคะ หมูนะก็ใส่ลงไปนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นปูอัดนะ เพิ่มอีกนิดนึงนะ จะใส่ถั่วใส่ถั่วลันเตาใส่ถั่วและถั่วอะไรก็ได้นะคะ ใส่ข้าวโพดก็ยังได้เลยนะอ่ะ พอใส่ลงไปเสร็จ อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แม่โอซื้อมาจาก อ่าแมคโครเป็นถุงใหญ่ๆเลยถุงละหนึ่งกิโลนะ เอาใส่ช่องฟิตไว้นะ เวลาจะใช้ก็เอานำออกมาละลายนิดหนึ่งนะคะ พออย่างนี้เราก็ปิดฝานะ ปิดฝาให้ชีสละลายนะคะ ประมาณสักห้านาทีเขาก็ละลายละนะคะ นี่พอชีสเขาละลายก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ ปิดเตาได้เลยนะคะ นี่ก็ ตอนจะเอาออกก็เหมือนเดิมนะ เราก็เทออกจากอ่ากระทะแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ทานตอนร้อนๆจะอร่อยนะ ชีสเขาจะยืดๆหอมๆมากเลยนะอ่ะโอเคนะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ แม่โอ๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ